ลีลามึงเยอะนะ
โอเคครับ
こんにちは、私の名前はチャオチャオです。お元気ですか？お元気ですか？สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะ ได้แล้วหรือได้เลยหรือว่าพอได้แล้ว พอได้แล้วขอบคุณมากนะครับ ขอเสียงแฟนคลับน้องออมหน่อยแล้ว ขออีกทีนึง แฟนคลับพี่ Paearak อยู่ไหนเสียงมาหน่อย เสียงมาหน่อย เสียงมาหน่อย โอเค ทุกท่านอยู่ในความสงบได้แล้ว ขอบคุณมากๆพอพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับและแขกผู้มีเกียรติอารมณ์แบบว่าเอ๊ะจะแต่งกันไหมนะครับคงได้แต่งมั้งซึ่งผมขอ recap เรื่องราวภาพยนตร์เรื่องนี้สั้นๆให้ทุกท่านได้ทราบกันว่าเรื่องราวเรื่องที่มาที่ไปมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับภาพยนตร์เอาล่ะจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นไปกันใหญ่แล้วตอนนี้ ความน่าสนใจของเรื่องนี้คือทราบว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพระญี่ปุ่นในปัจจุบันสาจันและส่วนใหญ่จะถือว่าเป็นพระเนี่ยเป็นเหมือนกันนะครับกับเพลงนี้เลยครับคุณผู้ชมครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านต่างไม่ต่างไม่รู้เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องแต่งMonk ต่างไม่ต่างไม่
ก็ทางทางโปรโมชั่นนะอยาก ทำหนังบันเทิงบันเทิงหนึ่งเรื่องที่แบบมี production ที่แตกต่างก็เลยนึกถึงแบบการคิดพล็อตเรื่องที่แบบอ่ะถ้ามันเป็นการผจญภัยเหมือน road movie ของพระไทยที่ไป
ฮะ
ในญี่ปุ่นอะไรแล้วก็จะมีการปรับตัวกันยังไงความสนุกสนานน่าจะเกิดจากตรงนั้น
ประเทศญี่ปุ่นด้วย ต่างมันจะมีความที่เราได้เห็นกัน
ครับ ครับ
ในถือเป็นโปรเจกต์แรกอยากให้คุณฉายช่วยเล่าถึงการขยายธุรกิจของ Nation Group หน่อยครับ ครับ
จริงๆผมผมเกิดไม่ทันวันนะฮะห้าสิบห้าปีที่แล้ว แต่ก็
ก็เป็นอีก generation หนึ่ง
ก็เราคิดว่าเราทำได้มากกว่าขาด
ครับ
นะครับ ก็เลยพอดีทาง ทางทางทีมงานที่เนชั่นเนี่ยก็รู้จักทางพี่งานะครับ
ครับ
แล้วก็ก็เลยก็เลยชวนมาว่า เอ๊ะเรามาลอง ลงทุนเรื่องทำทำหนังไหมเรื่องนี้
ฮะ
นี้
ครับ
นะครับเสร็จขอบคุณดาราทุกๆท่านที่ช่วยมอบความบันเทิงให้กับหนังเรื่องนี้แล้วก็ขอบคุณสื่อทุกคนที่จะช่วยกันประชาสัมพันธ์ทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยให้คนเข้ามาชมกัน
ครับ ครับผม
อย่างทั่วถึงครับ
ครับผม
ก็ผมคิดว่า แน่นอนว่าเมื่อกี้ก็ได้ยินว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่หนังไทยเข้าโรงค่อนข้างเยอะ นะครับ จริงๆก็อยากให้คนไทยเนี่ยสนับสนุนหนังไทยอยากให้โอกาสหนังไทยผมคิดว่าคุณภาพ ถ้าเรารับการสนับสนุนเนี่ยมันสามารถก้าวต่อไปใน ระดับระดับเอเชียระดับโลกได้
ครับ
นะครับ แต่ก็ต้องสนับสนุน
ต่อไป
หนังไทยด้วยกัน
ครับผมผู้บริหาร
สำหรับเรื่องนี้ก็ เข้าโรงภาพยนตร์ที่หกมีนานะครับ แล้วก็ประเทศถัดไปก็จะเป็นเวียดนามนะครับกัมพูชาอินโดฟิลิปปินส์นะครับก็ทยอยทยอยเข้ายังไงก็อย่าให้ box office ของหนังไทย แพ้ชาติอื่นแล้วกันนะครับคือมันมีหนังไทยที่ box office หนังไทยที่ต่างประเทศรายได้สูงกว่าประเทศไทยเพราะฉะนั้นผมว่าเราคนไทยเองเนี่ยควรจะดูหนังไทยเป็นอันดับแรกแล้วกันยังไงก็ฝากแล้วกันนะครับว่า
ครับ
แต่งมั้งเรื่องนี้ว่าจะแต่งแต่งหรือไม่แต่งแต่งกันยังไงนะครับลงภาพยนตร์วันที่หกมีนาคมนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมท่านอื่นมีเพิ่มเติมไหมครับ Black Dragon Entertainment จำกัดนะครับบริษัทปรากฏการณ์ดีจำกัดและบริษัท เกียร์เฮดจำกัดนะครับขอเสียงปรบมือกับผู้บริหารทุกท่านด้วยนะฮะ ที่รวมใจเป็นหนึ่งเดียว
คุณไปงานแต่งที่ญี่ปุ่นเลยเหรอลูกพี่ พี่เหรอ
ว่าไงส่ง
ฝากดูแลวัดด้วย พวกกูจะไปทำภารกิจกัน
กูรู้พวกมึงจะไปเที่ยว
อาตมาไม่เกี่ยว อาตมาไปงานแต่ง ทำไมออมถึงให้ท่านชินมารับไปถึงที่
นี่ชินยังไม่ได้บอกพี่เป้เหรอว่าเรากำลังจะแต่งงานกันน่ะ
ใช่ครับผมเป็นพระเหมือนกับหลวงพี่ครับ
แต่งกับพระ
ออมจะแต่งงานกับพระไม่ได้
เขาแต่งงานได้เขาเป็นพระญี่ปุ่นเขาไม่ใช่คนไทย
มันก็เหมือนกัน
มันไม่เหมือน
ก่อนเป็นพระเขาเป็นพระพานมาก่อนนะออมรู้หรือเปล่า
ชินจัง
โอ้ยชัดเจ
ชัดเลยอยู่ไหมพี่
บ้ากันไปใหญ่แล้วนี่มันอะไรกันวะเนี่ย
มีทั้งพาเป็นดีเจแล้วก็พาเป็นบาร์เทนเดอร์เอาเบียร์มาทำไมเยอะแยะเนี่ย
เอามาเปิดหลวงพี่เป้ดูครับ
หลวงพี่เป็นพระฉันแอลกอฮอล์ไม่ได้
โอ้ย
อาตมาก็ไม่เข้าใจนะว่าพระที่นี่เขาใช้ชีวิตกันยังไงท่านฉันหลังเพลได้ด้วยเหรอ
อยากได้ไหมก่อนเหรอครับ
อยากไหมครับ
ใส่แดกเก้เลย
พระขับรถให้นั่งแปลกนะครับผมพี่
นี่อะไร
เฮ้ยอาสมเขาทักทายเอาจริงนะท่านอย่างท่านนั้นไม่ควรเป็นพระหรอก
มันเกินไปป่ะพี่เป้
หลวงพี่เป้
พี่เป้พี่ไม่เข้าใจอะไรเลย
หลวงพี่เป้ครับข้างในครับไม่ต่างกันครับ
ไอ้มาชินอ่ะมันมีลูกมีเมียแล้ว
อาตมาหลง
เฮ้ยต๊อดของเล่นใหม่กูเว้ย
มึงไปซื้อมาตอนไหนวะ
ฝากท่านชินซื้อ
นี่มึงฝากพาชินซื้อเซ็กคอยเนี่ยนะ
ฮะ เฮียตรงนี้มีเบียร์โลอ่ะ
ขอเสียงปรบมือผู้กำกับนะครับผมนะฮะคุณอุ้ยวรวุฒิทวินวิสิตวัฒน์นะครับผมและคุณแมนวีรวัฒน์ชโยชัยนอน สวัสดีพี่อุ้ยและพี่แมนด้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับนี่คือสองผู้กำกับของเรา มาแล้วเรียบร้อยท่านต่อไปขอเสียงดังต้อนรับน้องเฟย Paearak foeifoeii คนนี้เสียงต้องหนักเลยต้องมาดังๆครับน้องออมกรณ์นภัส แสง โอ้โห วันนี้งดงามมากๆ ประดุจเจ้าหญิงเลยสวยมากๆครับวันนี้น้องออมเอาเสียงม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 า ต้องอย่างนี้ เอาละครับพอยังลูก อีกสองครั้ง อีกครั้งหนึ่ง ท่านต่อไปท่านเป็น ซี อี โอ นะครับผมน้ำพริกเผาหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะครับขอเรียนเชิญคุณจตุรงค์มงชกครับผม ขอเรียนเชิญครับ วันนี้มาด้วยครับพี่ลงของเราโอ้โหดู แม่ ถ้ามีพี่ลงขาดคนนี้ไม่ได้ครับขอเสียงดังต้อนรับน้องแจ็คเฉลิมพลทิฆพรธีรวงศ์ คุณพ่อน้องคากินะฮะ ขอเสี ดังต้อนรับน้องโอมธนาพัฒน์จงใจพระครับ และสุดท้ายพระเอกในเรื่องของเรา ขอเสียงดังๆต้อนรับหนุ่ม Paearak อมรสุภาสิริครับ เป้ อะไรนะ พี่เป้โทรมาเมื่อกี้ยังอยู่พี่อยู่เลย เอาไม่อยู่แล้วเหรออ่ะเป้โทรมาใน phone in เข้ามาขึ้นจอเลยขึ้นจอเลยฮัลโหลเป้ อยู่ดีๆโผล่หลังเลยนะฮะ เป้ครับ
อาตมา อาตมารู้เรื่องที่ออมจะแต่งงานแล้วนะ เดิมทีอาตมาก็ดีใจมาก และเชื่อว่าโยมพ่อกับโยมแม่ก็ดีใจเหมือนกัน ที่ออมจะเป็นฝั่งเป็นฝา แต่คนที่ออมจะแต่งงานด้วยเนี่ยดันเป็นพระเหมือนอาตมา แบบนี้มันไม่ได้ อาตมาไม่เห็นด้วยเด็ดขาด ฟังนะออม ยกเลิกงานแต่งงานนี้ซะ ออมจะแต่งกับใครก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่พระ
โอ้โห ฝากเป็นโฟนอินมาตัวจริงมาหรือเปล่าเป้ หลวงพี่เป้ครับ
หลวงพี่เป้ไม่มาแต่ว่า Paearak มานะครับผม
เอาขอเสียงดังกับ Paearak ครับ โอ้โห สุดยอด ผมก็หลงแสดงไปคุณเป้สักพักหนึ่งเลยนะฮะเป็นสคริปต์ที่สุดยอดมากๆจริงๆครับผม
แล้วก็ไม่รู้กันเลยนะฮะ เราคุยกันอยู่ข้างหลังนานเลย
ตานี่แข็งใส่กันเลยนะฮะนะครับผมสวัสดีผู้กำกับแล้วก็นักแสดงทุกท่านด้วยนะฮะ
สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนิดนึงเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรบ้างเกิดขึ้นได้ยังไงบรรยากาศที่กองเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะฮะกันที่ญี่ปุ่นกันจริงๆใช่ไหมครับพี่วิแมนครับ
ครับ
กี่เดือนอยู่ที่นั่นกันกี่วันกี่เดือนครับ
ไปรวมทั้งสิ้นยี่สิบห้าวันครับ
ยี่สิบนาฬิกาก็น่าจะเท่ากันแต่ทำไมมันมีน้อยกว่าที่บ้านเรา
พระอาทิตย์เขาตกเร็วครับ
ตกกี่โมงฮะ
สี่โมงไปแล้ว
สี่โมงเย็น
ครับ
มืดแล้วเช้า
หกโมงเช้าพระอาทิตย์ก็ไม่มา
ก็ยังไม่มาอีกแสงก็ยังไม่ได้อีกไปประมาณเจ็ดโมงแปดโมงนะ
ครับ
อ่าไม่ใช่ครับผมมันเป็นนักแสดงของญี่ปุ่นครับผมที่เราใช่ครับ
ออกเป็นนักแสดง นะครับเป็นนักแสดงที่ casting มาแล้วก็มาเป็นยากุซ่าที่นั่น
ใช่ครับคือเหมือนเขาส่งคลิปอ่า casting มาให้เราดูแล้วก็เลือกนักแสดงญี่ปุ่นมามาเล่นในหนังเรา
แต่เป็นคน
มากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่บ่อยครั้งที่เราต้องไป ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติในประเทศของเขา
ครับผม
ในพื้นที่ของเขา
ฮะ
วัฒนธรรมของเขาการทำงานที่มันแตกต่างไปจากการทำงานในประเทศของเรา
เพราะ
บ้างฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเป็นด่านสำคัญเลยเพราะว่าต้อง cooperate กันให้ได้นะครับว่าเราจะร่วมมือกันยังไงแล้วก็ทำงานแบบไหนกันบ้างนะ
ที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ย พระญี่ปุ่นกับพระไทยเนี่ยอาจจะมีวิธีคิดวิธีอะไรที่คล้ายๆกันแต่ลึกๆแล้วการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันมาก
แตกต่างกันเลย
อันนี้จะเป็นเสน่ห์ที่น่าสนใจของหนังเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นเราจะได้ชมในภาพยนตร์เรื่อง
เรารู้รู้ฝีมือของพี่เป้อยู่แล้ว
รู้ทรงพี่เป้ละ
รู้รู้ตรงและรู้ว่าคนแน่ฝีมือดีทำงานร่วมกันมันไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับผม
แล้วมันเป็นจังหวะที่พอดีที่ โปรดิวเซอร์ของเราเคยคุยเคยเกริ่นไว้ว่าพี่เป้อยากลองเล่นหนังพระดูบ้างไหม
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นเรื่องยากนะฮะ
จีบหน่อยจีบจีบหน่อย
มันเป็นเรื่องยากนะครับให้นักแสดงมาโกนหัว
ครับ อืม
แล้วงานต่อไปเขาจะทำยังไงครับนะเนี่ยเพราะฉะนั้น
ถูกต้องเพราะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือโกนหัวจริง
โกนหัวจริงครับ
ครับทางญี่ปุ่น
อ๋อพระญี่ปุ่นไม่ต้องโกนคิ้วนะฮะแล้ว
ใช่
ชั้นในชั้นในพี่แอบถามในวงไหม
เออไม่ไม่ไม่เนื่องจากไม่ได้บวชจริงครับก็เลยใส่ปกติครับผม
คือคือยังไงถ่ายไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไม่จำเป็นจะต้องไปคิดถึงตรงนั้น
อ๋อ โอเคโอเค เป็นแบบทรงเรียวแบบตรงของจริงเลยอะไรอย่างงี้
อ่าไม่ต้อง method acting ก็ได้
โอเคนะครับ
ไม่ได้บ่นไม่ได้พูดอะไรเลยเขาเขาแซวใช่ใช่ผมรอเป็นพอเป็นพ่อคนมีมา
อ่ะไม่พูดเลยเหรอ เออ เอาเลยเลยเลย
ใช่ครับ
มากูผิด
มึงผิดอยู่แล้วไอ้ลง อ้าวเด็กดีใจเรียกไอ้ลง
เออใจเด็กเด็กชอบ
เด็กชอบ
เด็กกลับชอบ
ครับผมแต่สนุกสนุกตอนที่ได้รับโอกาสจะได้เป็นพระครับเนื่องจากว่า อยากหาเรื่อง ลองเป็นพระดูสักครั้งหนึ่งเราเล่นมาหลายบทบาทแล้ว
ท้าทายความรู้สึก
หลายเดือนครับ
อ๋อต้องรอผมขึ้น
คิ้วขึ้นช้าครับ ผมโอเคแต่ว่าคิ้วที่ขึ้นช้ามากครับผม
โอ้โห นั่นนะฮะเออนะครับทำไมถึงตัดสินใจ รับ บทในภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็มีทีมงานที่เราเคยรู้รู้มือกันอยู่แล้วนะครับอย่างพี่แมนที่เขาเขียนบทสุดเขตเสลดเป็ดด้วยนะครับ
อ่าพี่แมน
เป็นหนึ่งในทีมเขียนบทนะครับ
อ่าเป้ก็คุ้นเคย
แล้วก็ ใช่ครับเฟยน้องออนานด้วยกันนะครับ
ครับ
เจออาลงเจอพี่แจ็คด้วยครับทุกคนเลยครับ
คิดว่าดูจาก character ของแต่ละ
Yes
นะฮะ
เห็นกินกันแต่ราเมงเลยสองคนเนี้ย
แล้วคนนี้กินแต่โชยุเท่านั้นนะครับ
เอาเหรอฮะ
โชยุทุกมื้อครับ
อ๋อน้องเฟยก็มีโชว์อยู่
ใช่ ครับผมก็จริงก็อร่อยจริงนะฮะอาหารที่นู่นก็โอ้โหฟินครับผมครับ
เป็นนะสดไหมสดไหม
สดครับ
สดไม่คาว
ครับนี่พูดถึงข้าวใช่ไหม
อาหารตอนที่กิน
ครับใช่ใช่อร่อยครับอร่อย
ไม่คาวนะ เออนะฮะ
ครับ
แต่ผมไม่ได้กินแค่สองคนนะครับ
อ่า
น้องออมก็กินด้วยตลอดนะครับ
น้องออมไปด้วยเหรอ
อ่าช่วง
อ๋อหลังจากแบบเลิกเลิกงานเสร็จก็พาไปทานอาหารกัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิตที่นู่นเกือบเดือน
ใช่ครับแล้วก็ฟรีด้วยก็เลยสบายหน่อย
โอ้สุดยอดนะอิ่มฟรีและมีเกียรติเนาะนะครับอยากไปอยู่แบบนั้นไหมอยู่ฟรีแบบนั้นสนุกไหมเป้
ถ้าไม่ต้องโกนหัวก็โอเคครับ
โอเคนะฮะพอดูด้วยด้วยอากาศด้วยด้วย
ผิวหนังอักเสบ
ผิวลอกอย่างนี้เหรอ
เออเราก็ว่าทำไมมันหน้าเราแดงนึกว่าสุขภาพดีปรากฏว่าอ๋อผิวไหม้
อ๋อ ตอนแรกนู้นเลย วันนี้น้องออมสวยมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวยมากนะครับผมนะฮะเอา
เวลามากกว่าค่ะใช่ที่ที่มันต่างกันไม่
คล้ายๆกับพี่เป้
ใช่ค่ะใช่
นะครับผมช่วงเวลาที่ต้องแบบอาจสมมติเวลามันมีน้อยอาจจะต้องเร่งถ่ายแล้วเก็ตแหละ
เออ ส่งไม่ไม่ไม่คุยกันเลย
ถูกต้องนะครับน้องออมถือว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเกือบจะเป็นผู้หญิงคนเดียวในกองนักแสดงทั้งทั้งหมดครับ
ก็ สนุกดีค่ะดูชายฉกรรจ์เขาเล่นกัน
อ่า
เราก็นั่งเงียบๆรับมุกเขาไม่ค่อยทันอะไร
เพราะฉะนั้นน้องออมก็จะเห็นพฤติกรรมอะไรๆตูดครับเออนะฮะแล้วก็น้องพี่ๆเขามีการเทรนน้องออมบ้างไหมในการแสดง
เทรนค่ะ
ใครบ้าง
ณรงค์
พี่ลง พี่ลงเทน
<laughs> ณรงค์สอนออมหลายซีนมากคือหมายถึงออมต้องเข้ากับณรงค์เยอะเหมือนกันค่ะแล้วก็รู้สึกว่าหลายๆอย่างเรายังทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ณรงค์
เอ็นดูออมเพราะว่าแม่เขาเคยเล่นเป็นเมียลุง
เฮ้ย จริงเหรอ
จริง
ในภาพยนตร์เหรอ
ละครหลายเรื่องเลยแม่เขาเป็นเมียลุงประจำเลย
เอาจริงป่ะ ก็คือ
เรื่องเนี้ยจะบอกให้
สวัสดีคุณแม่น้องออมด้วยนะ เอาเหรอ ก็เลยอ่ะนะฮะ
มีแฟนลุงลงกับแม่เล่นด้วยนะคะเรื่องเนี้ย
เอาจริงเหรอ
ต้องหาให้เจอ
ไม่รู้ไม่รู้หรือว่าเมียกูไปด้วย เดินไปตัว
โหสุดยอดนะครับอ่ะ
ได้เหรอ
อยากเป็นยากุซ่าไหม
อยากเป็นยากุซ่าเหรอ
อยากเป็น
ไม่เอาอ่ะยากเป็นพระละกัน
อยากเป็นพระ
พระญี่ปุ่น
อ๋อเป็นพระญี่ปุ่น
ไม่ต้องโกนคิ้ว
เลือกฝั่งด้วยอ๋อ โอเคเพราะฉะนั้นต้องไปติดตามว่าต่างกันยังไงในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมาถึงนุ่มเฟย
อย่างแรกเลยคือผมรู้สึกผมชอบพล็อตมันก่อนพล็อตมันน่าสนใจดีเรื่องการแบบเรื่องการมาเปรียบเทียบระหว่างสองนิกายครับของพุทธศาสนาอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบแล้วด้วยความที่โยน character มาที่ผมชอบเล่นแบบบทอะไรที่มัน ท้าทายอ่ะบทที่มันแปลกอะไรเงี้ยผมชอบแล้วอยู่ๆให้ผมมาเล่นเป็นคนญี่ปุ่น แล้วก็ต้องพูดภาษาญี่ปุ่นจริงๆด้วย ก็ จริงๆพูดได้นิดหน่อยครับก็ แต่ว่าพอ พูด ไม่ค่อยชัดครับ
อ๋อ ก็จะเป็นทรงนี้
ได้จุดละ
ยากมาก
พี่โอ่งฮะ
ใช่ครับเป็นกลุ่มกลุ่มพัฒนา
ในเรื่องนี้เหรอ
จ้ะไม่ได้ถามไม่ได้ด่านะะเลาะโวยวายหลวงพี่
ท
ห้านาทีคนเดียว
นี่นี่แม่งเอ้ยไม่ฟังกูเลย
ดูแลดีดูแลดี
ไม่เอาแจ็คเมื่อยหลังนั่งรถนานก็นวดให้
ตอนก็จะเป็นแบบเด็กซ่าซ่ากวนๆก็ตรง character ผมอยู่แล้วใช่
โอ้พี่เฟยก็ไป
อ๋อใช่
มีมีอยู่มีอยู่ร้านหนึ่งเป็นข้าวผัด
เป็นที่ตรงนี้ไปปุ๊บแม่งมีใส่ข้าวผัดกับไอ้ซอสเค็มๆอ่ะโชยุโชยุอร่อยมากอร่อยอร่อยมาก
ไม่ได้บอกว่าออมกินเยอะแล้วพาไปวิ่งครับคือแต่ว่า ผมมาไปวิ่งทุกเช้าอยู่แล้ว
รอบหนึ่งป่ะ
อ๋อใช่หลังหลังแล้วครับ
ที่หลายอุ้ยเก่งมาก
แล้วมีมีคนบิดแล้วด้วย
วิ่งตลอดไหมลูก
ไม่มีคนบิดแล้วด้วยเขาบอกเขาจะไปด้วยแต่ว่าสุดท้ายพอตื่นเช้ามาโทรหาอย่างเงี้ย
ไม่ไปพี่เป้
พี่เป้บิด
ใช่
เช้าเช้าไม่ต้องมาชวนครับผมพักผ่อนเพื่อการทำงานที่เป็นประสิทธิภาพ
อ๋อ โอเคเช้าสายบ่ายสองเนาะ
แต่ออมสู้นะครับออมเหนื่อยก็จะค่อยๆเดินอ่ะเดิน
โอเคพักไป
แล้วเขาก็ต้องมาเดินกับเราแทนที่เขาจะได้วิ่งไปของเขาเนาะ
แล้วน้องออมหลังจากวิ่งเสร็จแล้วรู้สึกไงบ้างดีไหม
เหนื่อยอ่ะไม่อยากไปด้วยแล้วอ่ะ คือแบบไม่น่าไปตบปากรับคำเลย
แต่ไปหลายรอบอยู่ครับ
โอเคเอาจริงหรือไม่หนึ่งสองสาม จริงไหมครับเป้
จริงหรืออะไรก็ว่าไป
ก็
เป็นพวกพวกกูไม่พวกกูต้อง
มันมันเป็นเกม
แล้วกูกูได้อะไรกูกูได้อะไร
เรารอ
หนึ่งสองสาม นี่
มังเนี่ยน้องเขายังตอนนั้นเขายังเป็นใหม่
ๆนะครับเดี๋ยวไปดูไปชมในภาพยนตร์เนาะ
ไปชมในภาพยนตร์
หนึ่งสองสามยิ้มครับมีความสุขครับยิ้ม หนังผ่าน เอาละครับผมเคลื่อนไหวครับเคลื่อนไหว เอาละครับขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ อีกรอบ ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณนักซีรีส์ชาวบทหน้าที่แล้วนะครับคงจะต้องฝากไว้กับนักแสดงเดี๋ยวไปสัมภาษณ์หน้า backdrop ด้าน